สวัสดีค่ะ อัปเดตการเลี้ยงจิ้งโกร่งรุ่นที่2กันค่ะ บ่อนี้จะเป็นบ่อมาตรฐานนะนี่ลงไข่ทั้งหมด3ขัน จิ้งโกร่งจะเลี้ยงไปค่อนข้างบางนะคะ ใส่หนาแน่นไม่ได้ เนื่องจากเรายังแก้ในเรื่องของขาหลุดยังไม่ได้นะคะ ฉะนั้นใส่หนาแน่นนี่ความเสี่ยงมันจะสูง ฉะนั้นลงสักประมาณ 2-3 ขันสำหรับบ่อมาตรฐาน แนวทางการเลี้ยงรุ่นนี้ยังคงเดิมก็คือจะไม่ลงแผงไข่ หัวอาหารน้ำแล้วก็พืชผักให้ตั้งแต่วันแรกเลย วันนี้เสิร์ฟด้วย ยอดฟักทอง หลักๆก็จะเป็นใบหม่อนกับใบกล้วยนะฮะที่ลงให้แล้วก็การทำความสะอาดจะไม่ทำความสะอาดณตอนนี้นะคะ ปัจจุบันอายุ 16 วันจะทำอีกที ประมาณ 36 วัน 36 วันจะเป็นช่วงกักแล้วทำความสะอาดง่าย เราถึงจะทำความสะอาดตอนนี้ก็ปล่อยให้รกๆอ่ะเหมือนอยู่ในป่า แล้วก็ คอยระวังในเรื่องของ มดนี่สำคัญเพื่อนๆ แล้วก็ระวังในเรื่องของไอ้ตัวแม่หนอนขนอ่ะจะชอบไปวางไข่ในบ่อนะแต่ถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยบ่อที่เราไม่ลงแผงอ่ะเราจะทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวตามกันยาวๆค่ะในเรื่องวิธีการเลี้ยงนะจ๊ะ